MUKA English สวัสดีค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะในช่วงสถานการณ์แบบนี้ หลายๆ คนอาจจะได้เจอกับพลังด้านลบหลาย ๆ อย่างนะคะ ทั้งเรื่องต่างๆ ข่าวสารบ้านเมือง วันนี้พี่ใหม่เลยเอาคำดีๆ เสริมกำลังใจ เสริมพลังบวกมาให้นะคะ ซึ่งคำศัพท์ภาษาอังกฤษเหล่านี้นะคะ คือคำที่มีความหมายในด้านดีทั้งหมดเลยนะคะ ได้แก่คำว่า good job well done you did it เป็นยังไงกันบ้างคะคำเหล่านี้เป็นคำที่เอาไว้เสริมสร้างพลังบวกได้ดีเลยใช่ไหมล่ะ หลังจากดูคลิปนี้แล้วน้องๆก็อย่าลืมส่งต่อกำลังใจและพลังบวกดีๆเหล่านี้ให้กับคนอื่นต่อนะคะสำหรับวันนี้พี่ใหม่ขอลาไปก่อน น้องๆอย่าลืมติดตามรายการ MUKA English ใน อี พี ถัดๆไปนะคะ บ๊ายบาย